สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการที่จะพาคุณไปล้วงลึกเรื่องราวของนักสู้เลือดใหม่ทั่วฟ้าเมืองไทยกับรายการ New Gen Warrior ทาง True Vision ครับ วันนี้ครับเราจะไปล้วงลึกชีวิตของสตันแมนท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเห็นภาพสตันแมนเป็นคนที่แสดงแทนในฉากแอคชั่นหรือว่าฉากบู๊ของนักแสดงหลักๆนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเขาเป็นสตันแมนแถวหน้าของประเทศไทยเราจะมาดูซิว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไรและเส้นทางความฝันของเขาเป็นอย่างไรคุณหนุ่มเนรัญศรีสันครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มานั่งเรียบร้อยแล้วพร้อมคุยกับพี่หนุ่มเนรัญศรีสัน New Gen Warrior ของเราในสัปดาห์นี้ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในเบรกแรกนี้ก็ก่อนจะเข้าเรื่องส่วนตัวเลยผมถามก่อน คำว่าสตันแมน โดยสากลนั้นแปลว่าอะไร
สตันแมนก็คือนักแสดงเสี่ยงตายครับ เป็นนักแสดงผาดโผนเป็นนักแสดงคิวบู๊ และก็เป็นนักแสดงที่เล่นแทน นักแสดงที่เขาไม่ชำนาญเรื่องการต่อสู้หรือว่าคิว
คิวแอคชั่นอย่างนี้
ใช่ครับคิวเสี่ยงคิวแอคชั่นประมาณนี้ครับ
ครับแล้วคำว่าสตันแมน ในความเห็นของพี่หนุ่ม
ครับ
แตกต่างกันบ้างไหม
ก็ไม่ฮะก็ ตรงตัวเลยพี่ก็คือ
หรอ
คำว่าสตันแมนก็คือนักแสดงเสี่ยงตายอยู่แล้ว
จำเป็นต้องเสี่ยงตายไหม
ก็ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับไม่เสมอไปฮะบางครั้งก็เป็นแค่แบบเล่นคิวบูแทนหรือว่า
เออ อ๋อ
เล่นฉากที่เป็นแอคชั่นแบบไม่ต้องแอคชั่นแบบเสี่ยงตายก็มี
อ๋อมีแค่กระโดดตีลังกาอย่างงี้ก็มีอ๋อ
ครับผม ใช่ครับเตะต่อยธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจำเป็นต้องแสดงแทนไหมครับ
ถ้านักแสดงเขาขอเล่นเองเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้อง
มีไหมมีเหรออ๋อมีเหมือนกันเหรออ๋อสตันท์แมนเนี่ยต้องเป็นเงาของนักแสดงเท่านั้นเลยหรือเปล่า
มีฮะมีเหมือนกันฮะ ครับ ไม่เสมอไปครับ
ไม่เสมอไปใช่ไหม
ก็คือเราทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อดันให้กับ นักแสดงที่ เขา
เล่น
เล่น
แอคชั่นไม่ได้
แอคชั่นไม่ได้แล้วดันให้เขาเก่ง
สตันท์แมนไปเล่นเองได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบว่าเป็นบทของตัวเองเลยไม่ต้องไปแบบเป็นแทนใครมีไหมมีเหมือนกันอ๋อ
มีฮะมีครับก็เป็นแบบว่าโจรเป็นผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปสู้พระเอกโดนเตะต่อยถูกตาย
โอ้ยอยู่ที่ทำแหละทำไมต้องเป็นผู้ร้ายอย่างเดียวด้วยอ่ะ
<laughs>
จริงเหรอ
ครับก็รับมือรับเท้าพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับก็
โอ้โหฟังดูโหดร้ายคุณผู้ชมครับโอเค งั้นเข้าเรื่องส่วนตัวเลยดีกว่า
ครับ
นะพี่หนุ่ม ตอนเด็กๆทำอะไรอ่ะ
ผมอยู่จังหวัดหนองคายครับ
หนองคาย
แล้วก็ เรียนจบปวส
อ๋อ
สาขาอิเล็กทรอนิกส์ครับผม
เอ้า
ที่วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย
เหรอ จบอิเล็กทรอนิกส์จากวิทยาลัยหนองคาย
<laughs> ครับ
แล้วไปไงมาไงทำไมมาชอบแอคชั่นได้ครับ
ก็คือ ช่วงที่ผมเรียนจบม.3 ฮะแล้ว ผมอยากสอบ ผมอยากเรียนสายสามัญเรียนจบม.4 ม.5 ม.6 เพื่อ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะสอบเข้ามหาลัยเพื่อเรียนสายนิเทศ อยากเรียนการแสดงฮะแต่ว่า
อ๋อ
ด้วยฐานะทางบ้านเรา แม่เขาอยากให้ผมเรียนสายอาชีพมากกว่า
ครับ
อยากเรียนจบปวช ปวสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ให้จบแล้วก็ มาทำงานเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่
อืม
พ่อผมทำอยู่เงี้ย
อ๋อ
ก็เลยตามใจแม่ฮะเรียนตามใจแม่เพื่อให้จบ
คุณก็เลยมาเลือกเรียน
เรียนอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์มาโอเคแล้ว ตั้งแต่ม.3 ชอบอะไรแบบว่าแอคชั่นอย่างนี้ป่ะ
<laughs> ชอบฮะผมชอบตั้งแต่เด็กเลยครับชอบดูหนังบู๊ชอบวาดการ์ตูนเกี่ยวกับพวกบู๊แอคชั่นชอบดูการ์ตูน
เหรอฮะ คุณวาดการ์ตูนด้วยเหรอ เหรอ
วาดฮะวาดเด็กๆแต่งเป็นเรื่อง แต่เป็นแอคชั่นนะฮะเหมือนที่เราเคยดูการ์ตูน ที่เขาต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับโอ้
แล้วก็ชอบมาตั้งแต่เด็กคิดว่าอยากมาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้แต่
เออ
พอ ทางบ้านเขาอยากให้เรียนตรงนี้ก็เรียนแต่พอผมเรียนจบเสร็จก็โอเคเรียนจบให้แม่พอแค่นี้แล้วผมก็มาตามหาความฝันของเราที่
อืม อ่าอ่า
เราอยากเป็นอะไรเราอยากเป็นสตันท์แมนหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ
ครับ
ศิลปะแขนงนี้เป็น
อ่า
ออกกำลังกายต่อสู้เป็นครูสอนพละอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมเชื่อว่า action star หลายๆคนก็มีไอดอลอ่า
ครับ
ชอบดูหนังแอคชั่นของใคร
ผมชอบ นี่เลยครับเฉินหลงครับ แจ็คกี้ชาน <laughs>
ผมว่าแล้วเชียว ชอบแจ็คกี้ชานทำไมชอบแจ็คกี้ชาน
ไม่รู้ครับแบบสไตล์การต่อสู้เขา จะแตกต่างอ่ะแบบเช่นบรูซลีอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ
บรูซลี
อีกอย่างหนึ่งใช่ฮะแต่พอมาเป็นของแจ็คกี้ชานผมว่าเขามีสไตล์ของเขาอะแบบว่า
ดุดันเลยหนักเลย อืม
การต่อสู้ที่ อ่า เป็นสไตล์ของเขาเขามีสไตล์แบบ comedy เข้ามาเกี่ยวข้องพลิ้ว
พลิ้วนะพลิ้วนะเออ
ไต่ตึกกระโดดลงมาอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหชอบมาก
ชอบเลยใช่ไหมก็เลยเป็นความฝันให้คุณชอบการต่อสู้ในเด็กแล้ว
ใช่
พอคุณชอบเสร็จแล้วคุณทำอะไรกับมันบ้างอะฝึกไหม ฝึกเล่นเองไหม
ตอน ใช่ครับก็ไปฝึกคนเดียวตอนแรกฝึกคนเดียวก่อนฝึก
ฝึกคนเดียวฝึกยังไงอะ
ก็ไปสนามหญ้าก็ไปตีลังกาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงป่ะ
เขาคนเดินผ่านมาเขาว่าเออ บ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> บ้าเปล่า คุณอายุเท่าไหร่ตอนนั้นคุณตอนที่คุณตีลังกากลางสนามอะ
<laughs> ตอนนั้นอายุ18ฮะ18เอง
ก็ไม่เด็กแล้วนะ
ก็นั่นแหละแต่ว่าช่วงเด็กๆผมยังไม่รู้ว่าสตันท์แมนคืออะไรฮะแต่พอมาเจอมาดูหนัง
ครับครับ
เฉินไม่ใช่เฉินหลงเฉินหลงเนี่ยเรารู้เราไม่เข้าใจคำว่าสตันท์แมนเราแต่ว่าเนี่ยเราอยากเป็นอย่างเงี้ย
แต่ชอบคิวแอคชั่นแบบนี้เลย
ใช่เราอยากได้แบบเนี้ย
อ่า
โตขึ้นมาอยากเล่นแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าสตันท์แมนคืออะไร
อ่า ครับ
แต่พอจะมารู้คำว่าสตันท์แมนก็คือดูหนังของพี
พี่พนา
พี่พันนาฮะที่เขาบอกโอ้เนี่ยอ๋อนี่เหรอสตันท์แมน
อืม
อ๋อนี่เขาเรียกสตันท์แมนเหรออ๋อใช่เลยนี่
มาปิ๊งก็ตอนนี้เลย
ใช่ครับ
สตันแมนจริงๆแล้วก็เป็นศิลปะการต่อสู้แบบไม่ให้เจ็บตัวแต่ว่าดูสมจริงใช่ป่ะ
ใช่ฮะ ดูสมจริงแบบ ทำยังไงให้คิวที่อันตรายที่สุด ให้ปลอดภัยที่สุด อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยฟังมันฟังดูยากมากเลยนะ
ยาก
คือทำให้สิ่งที่ดูอันตรายมากๆแต่ต้องทำอย่างปลอดภัยโอ้โห
แต่ให้ปลอดภัยที่สุด ครับ
มันเป็นศิลปะนะครับ
ครับ
โอเคกลับมาที่เรื่องฝึกคุณฝึกคนเดียวตีลังกาในสนามเนี่ยฝึกอยู่นานไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่ฮะแต่ทำไม่ได้สักที
เออ
ผมทำไม่ได้
แล้วทำไงอะครับ
จนไปเจอน้องคนหนึ่งฮะ เจอน้องคนหนึ่งชื่อน้องติ๊กครับก็ทำงานอยู่ที่มวยไทย
ครับ
ก็ไปเห็นผมก็ชอบอยู่แล้วแต่ว่าน้องเขาก็ฝึกเองเหมือนกันไปเจออยู่สนามหญ้า
คนบ้าเจอคนบ้า
เจอคนว่า
ดี
แต่เขาทำได้ฮะ
อ๋อเหรอ
เขาทำเองได้เขาก็แกะมาจากในหนังเขาก็เห็นผมไปเห็น เอเด็กคนนี้มันตัวเล็กๆทำอะไร
เออ
เหมือนกับเราเลยพอเห็นมันตีลังกาหลังข้างหนึ่งลง
เออ
ปุ๊บ
วุบ
สอน สอนสอนกูหน่อยสอนผมหน่อย สอนพี่หน่อยน้องพี่อยากได้โอ้โหน้อง
คือคุณตีลังกากลางสนามอยู่คนเดียวแล้วทำไม่ได้สักทีอ่ะ
ใช่ ไม่ได้ฮะ
ไปเห็นไอ้เด็กตัวเล็กคนนี้อุ้ยมันทำไมมันตีลังกาได้วะ
ใช่ ใช่ผม สอนหน่อยน้องน้องก็
สอนหน่อย
ครับพี่
เสียงอย่างนี้เลยนะ
เสียง มันจะแบบแหบๆหน่อยเสียง
นี่น่ารักน่ารัก
ครับก็เลย ฝึก
ก็เลยกลายเป็นว่าคุณติ๊กเนี่ยกลายเป็นเหมือนครูนิดๆ
ใช่เป็นคนแรกเป็นคนที่ ชี้ชะตาให้ผมเลยชี้อนาคตให้ผมเลยถ้าผมไม่ได้เจอน้องคนนี้ก็คงไม่มีผมทุกวันนี้จริงๆครับ
โอ้โห นี่
ตอนนั้นน้องเขาอายุ16ผมตอนนั้น18
ยิ่งใหญ่มากเลยนะ แก่ปีอยู่นิดหน่อย 2 ปีนิดๆก็เรียกว่าเกือบจะเป็นเพื่อนๆกันอะ
18 ครับ ใช่ฮะ
ใกล้ๆกันอ๋อก็คือคุณติ๊กนี่เป็นคนที่ทำให้ชะตาชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลย
ใช่อันนี้คนแรกเลยฮะ
แล้วเขาสอนคุณยังไงอะ
ก็สอนลังกาหลังสอน มาสอนแบบ safe เขาก็ดึงกางเกงให้ผมตีลังกาหลัง
โอเคผมพอนึกภาพออกแล้วแต่ว่าประเด็นคือว่า
นะฮะ
ผู้ชาย2 คนสอนดึงกางเกงอันนี้มันน่ากลัวมากน่ากลัวเหมือนกันนะกลางสนามด้วยนะ
โดนเขาว่าบ้าทั้งคู่ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
<laughs>
ฝึกกันอยู่นานไหม
ก็เกือบปีมั้งครับเกือบปีแล้วช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ทำงานเลย
ครับ
ก็จะมี ไปรับจ้างขุดดินหรือว่าเก็บขยะด้วยอะไรเงี้ยก็มี
อ๋อแล้วคุณเข้ากรุงเทพด้วยกันป่ะ
ครับเข้ามาด้วยกัน
ใครเป็นคนชวน
ติ๊กครับ
คุณติ๊กเป็นคนชวนคุณติ๊กเป็นคนเปลี่ยนชะตาคุณจริงๆนะเนี่ย
พอชวนผมก็โอเคไปแต่ว่า พอมาถึงกรุงเทพแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนฮะก็ไปอยู่กับแม่ผมก่อน
โอเค
แต่ทีนี้ เริ่มท้อฮะก็เริ่มท้อเพราะมัน ไม่รู้เราจะติดต่อทางไหนไปทางไหนไม่ได้ก็โอเคกลับมาหนองคายเหมือนเดิม
อ้าว กลับมาหนองคายเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็มาฝึกอีก
ฝึกเพิ่มอีก
ฝึกเพิ่มอีก
กับคุณติ๊กเนี่ยนะ
ครับสองคน
โอเค คุณติ๊กชวนเข้ากทมเข้ากทมไม่รู้จะไปทางไหนกลับหนองคายเหมือนเดิม
<laughs> กลับมา ใช่
เอาล่ะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเรื่องตื่นเต้นยังไม่หมดครับตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักนิดหนึ่งแต่ว่ามี
<laughs> ครับ
VTR จากคุณติ๊กครับ
ครับ
พูดถึงเพื่อนร่วมงานคนนี้
ครับ
พี่คนนี้ที่เขาสอนมากับมือเปลี่ยนชะตาชีวิตมากับมือไปฟังคุณติ๊กพูดถึงพี่หนุ่มกันครับ
ครับ
ผมชอบไปเล่นนะครับ ไปตีลังกา ที่สวนสาธารณะหนองถิ่นนะครับ แล้ว ผมก็เห็นพี่คนหนึ่งเขามายืนมองดูยืนดูสักพักพี่เขาเดินเข้ามาถามว่า น้องครับ ช่วยสอนพี่ตีลังกาหน่อยครับ พี่ชอบมากเลยครับ ผมก็เอะใจอ๋อได้ครับชอบครับเพราะจะได้มีแบบมีเพื่อนเล่นด้วยกันว่าผมก็เล่นอยู่คนเดียวกลัวเขาว่าบ้าเขาคนอื่นเขาก็วิ่งกันครับมีแต่ผมตีลังกาจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่คนเดียวแล้วทีนี้พี่หนุ่มก็เดินเข้ามาก็บอกโอเคครับดีพี่จะได้มีเพื่อนเล่นครับท่าแรกที่สอนพี่หนุ่มนะครับคือท่าตีลังกากลับหลังนะครับหรือเรียกว่า ฟิกแฟกนะครับก็เหมือนเด็กน้อยเล่นนะครับแบบยังไม่เป็นอะไรครับแบบแบเบาะแบบตียอกยอกแงกแงกครับ ผมต้องสอนหลายขั้นตอนมากครับช่วงที่เข้ามากรุงเทพนะครับกับพี่หนุ่มก็ โอ้สุดยอดครับก็ลำบากครับกว่าจะได้เข้ามา ก็ช่วยกันแบบหาตังค์เงี้ยก็ไม่มีตังค์ไม่รู้จะทำงานแล้วก็ไปเก็บขยะบ้างก็ปั่นจักรยานไปแล้วก็เอาใส่หน้ากากกับโม่งครับ แบบกลัวคนเห็นครับ <laughs> ปั่นไปแล้วไปเก็บถังที่เจ้าถิ่นเขาอยู่เขาบอกนี่ถังนี้เก็บทุกวันมาแย่งของพวกผมเก็บได้ไงใครครับแบบเก็บไปโอเคโอเคขอโทษครับแล้วปั่นไปที่อื่นครับก็หาเงินแล้วมากรุงเทพกันครับก็มาช่วงแรกก็ลำบากครับเพราะต้องนั่งรถจากสมุทรปราการเข้ากรุงเทพทุกวันเนี่ยเพื่อจะมาหาว่าที่ไหนที่เขารับสตันท์แมนอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ไม่มีแววก็เลยกลับบ้านก่อน สักพักก็ซ้อมใหม่มาใหม่มาอีกรอบนึงก็คือโทรครับโทรถามอะไรนะดอกจัน133อะไรอย่างที่ถามบักอะไรสักสมัยนะครับเขาว่าขอเบอร์โทรบาแรมยูหน่อย ที่อยู่ที่สามมงคลฟิล์มครับว่าอยู่ตรงไหน ช่วงไหนก็เลยมาอีกรอบหนึ่งครับ ประทับใจอะไรตัวพี่หนุ่มครับก็มีแบบ หลายอย่างครับพี่หนุ่มเป็นคนที่สู้ไม่ถอยแล้วก็เข้มแข็งครับเป็นคนมีไฟแบบ แล้วคอยให้กำลังใจผมเสมอถ้าผมท้อครับสุดท้ายนะครับพี่หนุ่มที่ผมอยากจะฝากถึงพี่หนุ่มครับก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากครับสำหรับทุกอย่างที่พี่หนุ่มช่วยผมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่อยู่การกินในสมัยที่เราลำบากกันนะครับก็ขอบคุณมากครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่หนุ่มคือ ถ้าไม่มีพี่หนุ่มก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับพี่หนุ่ม
โอ้โห พูดถึงคุณหนุ่มขนาดนี้นี่เป็นผมตึบอ่ะโอเค คุณหนุ่มฝากอะไรถึงคุณติ๊กสักนิดหนึ่งครับเชิญ
ครับ ก็ฝากบอกติ๊กว่าขอบคุณติ๊กที่ ทำให้พี่มีวันนี้อาจจะเป็นแค่ ช่วงเวลาที่เราเจอกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ บอกว่าพี่ไม่ทิ้งติ๊กแน่นอนโอเคครับ
นี่มันฟังเหมือนคนรักฝากถึงกันเลยนะเนี่ย
ถ้าอยู่หอมแก้ม
รายการเราชักน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมครับความเข้มข้นทวีขึ้นครับเพราะว่า <laughs> ในช่วงนี้เขากลับหนองคายแล้วแต่เดี๋ยวเขาจะเข้ากรุงเทพอีกรอบหนึ่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นบ้างช่วงหน้าติดตามชมครับ
ฮะ